สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีรอบบ่ายพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็ทรงๆ แดดๆ ทรงๆ มืดฝนอยู่ ตอนเช้านะแดดได้ หั้นก็สิเริ่มมืด ตอนนี้บ่าวหมีอยู่ที่นาลุงเลิน ที่ลุงเลินเพิ่นมาเฮ็ดนาหว่านอยู่นายายรวยอะ แถวละแวกนี่แม่นเบิดนายายรวยเนาะ ข้ามฮอดฮ่องฝั่งนั่น แต่ว่าฮ่องฝั่งนั่นน่ะ ซุมบ่าวหมีเฮ็ด ฝั่งนี่ลุงเลินเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดนาหว่าน มื้อนี้เพิ่นก็มาตัดข้าวแต่เช้าพุ้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาตัดผู้เดียวเพิ่นบ่ หรือว่าตัดนำเกี่ยวนำ พุ้นอยู่พุ้น ใส่เครื่องตัด ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดข้าว บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้จักไฮ่แล้ว เดี๋ยวจะพามาดู บ่าวหมีก็บ่ค่อยได้ผ่านมาแถวนี้ดอก มาตั้งแต่หาเห็ด ตั้งแต่มาเอาหมากแตงสุกเนาะ แต่ว่ากลับมาอีกทีสุกหมดแล้ว แดดออกมาอีกแล้ว เนี่ย ที่เพิ่นเฮ็ดนาสองแถวเนาะ สุกเบิดแล้ว ก็มีทั้งหญ้าแหน่ ข้าวก็ข้าวนาหว่านพี่น้อง ขนาดว่าเพิ่นใส่ฉีดยาคุมหญ้าเด้นี่ แต่ก็ยังดีเด้นาลุงเลินนี่ นาหว่านก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็สิได้หลายสอบอยู่ แต่ว่าเห็นนาบางคนเขาเจ้าแทบสิบ่ได้เกี่ยว มันก็สิบ่คือนาดำเนาะ ถ้านาดำเนี่ยมันสิเป็นระเบียบ คันงามก็งามสม่ำเสมอ แต่ว่านาหว่านนี่ก็สิงามเป็นบางหม่องบางบ่อน บางหม่องก็ถี่ บางบ่อนก็ห่างจั่งซี้เนาะ หญ้าก็หลาย อาจสิดูแลหรือว่าควบคุมบ่ได้ แต่ว่าฝั่งนั้นน่ะสิงามเด้ ฝั่งนั้น ฝั่งทางป่าล่ะ แต่ว่าแถวนี้บ่ปานใดเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นก็ดำเอา จ้างคนงานมาดำ 4-5 ไฮ่ก็ได้หลายอยู่ ได้ 30 กว่ากระสอบพุ้นเด้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่มอีกแถวฝั่งนั้น อันที่เห็นนี่คือทั้งหญ้าทั้งข้าวเนาะ หญ้าก็หลาย คันเกี่ยวก็บ่ไหวพี่น้อง เกี่ยวนี่ก็สิค่อนข้างเกี่ยวยาก มันบ่คือนาดำเด้ นาดำมันสิเป็นระเบียบเนาะ เกี่ยวง่าย แต่ส่วนใหญ่ก็ ถ้าใช้รถเกี่ยวข้าวนะมันสิเหมาะอยู่ อันนี้เพิ่นก็ใส่เครื่องตัดหญ้าได้ตัด พุ้น ได้ 3-4 ไฮ่แล้วฝั่งนั้น ใส่ทั้งเครื่องตัดหญ้า ลาวเฮ็ด 2 ปีแล้ว 2 ปีนี่ แต่ว่าแถวฝั่งนี่นะงามเนาะ เกือบส่ำกับนาดำพุ้นละ ตัดได้ 3-4 ไฮ่แล้ว ดีแต่น้ำมันแห้งในแถวนี้ ฝั่งนั้นยังเขียวอยู่ ต้องตัดเป็นแถวเป็นแถว ตัดก็ตัดผู้เดียว แต่ว่าแถวทางนี้ลงนะงามเนาะ ฝั่งนี้นะงามเบิด แต่แถวทางนี้ก็บ่อนสุกบ่อนเขียว ก็ถือว่า ภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็ดีกว่านาเขาเจ้าอยู่ แต่ว่าตรงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดมาหลายปีเด้พี่น้อง ลุงเลินนั่นก็สิมาเฮ็ดปีที่แล้ว กับปีนี้เพิ่นเฮ็ด 2 ปีนี้แล้ว ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็นิยมใช้เครื่องตัดหญ้าตัดข้าว เอา บ่มีคนมาเกี่ยวเลยบ่
เขาว่านเขาเกี่ยวบ่ได้
เออ ข้าวนาหว่านเขาเจ้าเกี่ยวบ่ได้เลย บ่มีผู้มาเกี่ยวเนาะ มันบ่คือข้าวนาดำ มันเกี่ยวยาก ก็เลยบ่มีคนมาซอย อันนี้นาหว่านเด้ บ่แม่นนาหยอด ถ้านาหยอดก็สิเป็นระเบียบอยู่ สรุปแล้วก็คือ ใช้เครื่องตัดเองเนาะ บ่มีคนมาซอย มันเกี่ยวยากเรื่องของเรื่อง มันบ่ค่อยเป็นระเบียบแล้วก็หญ้ากันหลาย เลยบ่มีผู้คนมาเกี่ยวซอย เลยตัดเอง แต่ว่าตัดเองก็กว่าสิแล้วก็ประมาณ 3 มื้อแล้วบ่ 3-4 มื้อ แต่ว่านาฝั่งนั้นลาวก็สุกกะเด้ อันนี้ลาวมาตัดผู้เดียวลาวแต่เช้า แต่ว่าไฮ่หนึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ ยังหลายไฮ่อยู่พุ้น แคมป่าฝั่งนั้นก็แม่นเนี่ยเนาะ แต่ว่าข้าวก็โอเคอยู่ ค่อนข้างงาม แต่ว่าแถวฝั่งนี้น่ะบ่ค่อยมีหญ้า แต่ว่าแถวฝั่งนั้นน่ะ อยากมีหญ้าหลาย ข้าวก็บ่ค่อยปานใด แต่คันจ้างรถเกี่ยว เขาเจ้าบ่ได้คิดเป็นไร่คือฝั่งไทยเด้ เขาเจ้าคิดเป็นกระสอบเนาะ กระสอบละ 60 บาท ปีที่แล้วนี่แถวฝั่งนี้ลาวบ่ได้เฮ็ดเนาะ ลาวเฮ็ดแต่แถวนั้น แต่ว่าก็สิได้หลายอยู่เด้ ปีนี้สิบ่ได้บ่ 40 50 สอบ ปีที่แล้วนาบ่กี่ไฮ่ยังได้ 30 กว่ากระสอบ แถวนี้นะมันงามอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เกี่ยวหลายเด้พี่น้อง ผู้แล้วกันแล้วเนาะ บางเจ้า ส่วนใหญ่ผู้ใดก็รอให้ออกพรรษา หนึ่งก็ย้านพายุ ย้านฝนตกห่ำ หลังที่ออกพรรษาแล้ว ผู้ใดก็เกี่ยวหลายเด้บัดนี้ ลุงเลินก็หังก็สิเริ่มมื้อแรก อันอยู่พุ้นเขาเกี่ยวอยู่บ่ซะ เออ แสดงว่าซุมนั่นน่ะพากันเกี่ยวอยู่พุ้นเนาะ เกี่ยวนาลุงเลินอยู่ฝั่งนั่น แต่ว่าลุงเลินนี่มาตัดข้าวผู้เดียวอยู่ฝั่งนี่ เขาเกี่ยวอยู่นาดำเบิด นาหว่านบ่มีไผอยากมาเกี่ยว เพิ่นก็สิได้มาตัดผู้เดียวเพิ่นหลายมื้ออยู่เนาะ แต่ว่าข้าวแถวเนี่ยงามเทียบเท่ากับนาดำ ต่างแต่ว่ามันบ่เป็นระเบียบ แล้วก็มีหญ้าแน่เนาะ นี่แถวนี้นะงามเบิดเด้พี่น้อง นี่ ใส่เครื่องตัดก็ดีแต่นามันแห้ง ข้าวงามอยู่ เพราะว่าลาวหว่านห่าง ลาวบ่ได้หว่านถี่ ยายมาน่ะเกี่ยวอยู่ฝั่งนั่นเนาะ นาดำ เบิ่งในแถวนี้ต้นไม้มันหลาย มันงามแล้วมันก็ร่มเด้ แล้วก็บ่ค่อยมีหญ้าแถวนี้ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าฝั่งนั้นอยากเขียวหลายไฮ่อยู่เด้ เขียวสองสามไฮ่ ตัดผู้เดียวเมื่อยแล้วก็พัก พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พามาเบิ่งนาลุงเลินนาฝั่งนี้เนาะ เพิ่นมาตัดข้าวแต่เช้าแล้ว บ่าวหมีก็สิมีโอกาสได้มาหั่นล่ะ แต่ป่าแถวละแวกนี้ก็นายายรวยเบิดเด้ ข้ามไปฮอดฝั่งนั่น ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี